สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ในโลกยุคดิจิทัลปี 2025 นี้ ที่เทคโนโลยีก้าวล้ำไปไกล ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน และมนุษย์สามารถส่งยานอวกาศออกไปสำรวจจักรวาลอันไกลโพ้นได้ คำถามหนึ่งที่มักจะดังก้องอยู่ในใจของคนรุ่นใหม่ หรือแม้แต่ผู้ที่แสวงหาเหตุผลในชีวิต ก็คือคำถามที่ว่า เรื่องบุญบาป นรกสวรรค์ หรือกฎแห่งกรรมนั้น ยังเป็นเรื่องจริงอยู่หรือ หรือเป็นเพียงกุศโลบาย เป็นนิทานที่คนโบราณแต่งขึ้น เพื่อขู่ให้คนกลัวจะได้ทำความดีเท่านั้น และคำถามที่สำคัญที่สุดคือ ถ้าฉันไม่เชื่อ ถ้าฉันประกาศตนเป็นคนไม่มีศาสนา หรือเชื่อในวิทยาศาสตร์เพียงอย่างเดียว ฉันจะยังต้องได้รับผลของการกระทำหรือผลของกรรมนั้นอยู่หรือไม่ วันนี้ผมอยากชวนคุณผู้ฟัง วางความเชื่อเดิมๆลงก่อน แล้วลองเปิดใจมองเรื่องนี้ ในมุมมองของธรรมชาติวิทยา หรือกฎของธรรมชาติกันครับ ลองจินตนาการดูนะครับ สมมุติว่าคุณกำลังยืนอยู่บนดาดฟ้าของตึกสูงเสียดฟ้า ในมือของคุณถือแก้วน้ำใบหนึ่งอยู่ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร จะเป็นคนไทย เป็นฝรั่ง เป็นคนรวยล้นฟ้า หรือเป็นยาจกเข็ญใจ และไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อว่า แรงโน้มถ่วงของโลกมีจริงหรือไม่ คุณอาจจะบอกว่า คุณไม่เชื่อเรื่องแรงดึงดูดหรอก คุณมองไม่เห็นมันนี่นา แต่ทันทีที่คุณปล่อยมือออกจากแก้วน้ำใบนั้น แก้วน้ำจะลอยขึ้นไปบนฟ้า หรือตกลงสู่พื้นดินจนแตกกระจายครับ ในทางตรงกันข้าม เมื่อคุณได้ช่วยเหลือใครสักคน เห็นรอยยิ้มของเขา หรือแม้แต่การให้อภัยคนที่ทำร้ายคุณได้ ใจของคุณจะรู้สึกโล่ง โปร่ง เบา ความรู้สึกอิ่มเอิบใจนั่นแหละครับ คือสภาวะของบุญ หรือความสุขที่จับต้องได้ทันที คำตอบนั้นชัดเจนอยู่ในใจเราทุกคน แก้วน้ำย่อมตกลงสู่พื้นตามแรงโน้มถ่วงเสมอ ไม่ว่าผู้ที่ปล่อยแก้วนั้นจะเชื่อหรือไม่เชื่อในกฎของนิวตันก็ตาม กฎแห่งกรรมก็เฉกเช่นเดียวกับกฎของแรงโน้มถ่วงครับ คำว่ากรรมในทางพุทธศาสนาไม่ได้หมายถึงเรื่องลี้ลับ เรื่องภูตผีปีศาจหรือเรื่องโชคลางของขลัง แต่คำว่ากรรม แปลความหมายตรงตัวและเรียบง่ายที่สุดว่า การกระทำ เมื่อมีการกระทำย่อมมีผลของการกระทำตามมาเสมอ นี่คือกฎฟิสิกส์พื้นฐาน กฎของเหตุและผล ทุกแรงกิริยาย่อมมีแรงปฏิกิริยาโต้ตอบเสมอ
ดังนั้น ประเด็นจึงไม่ได้อยู่ที่ว่า คุณนับถือศาสนาอะไร หรือคุณเชื่อเรื่องบุญบาปหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่า คุณยังมีการกระทำอยู่หรือไม่ ตราบใดที่เรายังคิด ยังพูด และยังทำ นั่นเท่ากับว่าเรากำลังสร้างเหตุ และเมื่อสร้างเหตุแล้ว ผลย่อมต้องเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เหมือนเราจุดไฟ ความร้อนย่อมเกิดขึ้น เหมือนเรากินข้าว ความอิ่มย่อมตามมา
คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่า บุญคือแต้มสะสมเพื่อไปแลกตั๋วขึ้นสวรรค์ และบาปคือบัญชีดำที่จะฉุดเราลงนรกหลังความตาย ความเข้าใจแบบนี้ทำให้เรื่องกฎแห่งกรรมกลายเป็นเรื่องไกลตัว และดูงมงายสำหรับคนยุคใหม่ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ล่ะครับ ถ้าเรามองว่า บุญคือสภาวะที่จิตใจสะอาด สว่าง สงบ เบาสบาย ส่วนบาปคือสภาวะที่จิตใจเร่าร้อน ขุ่นมัว หนักอึ้ง และวุ่นวาย เมื่อคุณโกรธใครสักคนจนตัวสั่น หน้าดำหน้าแดง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ความดันโลหิตพุ่งสูง ในวินาทีนั่นแหละครับ คือสภาวะของบาป หรือความทุกข์ที่เกิดขึ้นทันที โดยไม่ต้องรอให้ตายแล้วตกนรกที่ไหน นรกกำลังเผาไหม้ใจคุณอยู่ ณ ขณะนั้น
กฎแห่งกรรมจึงไม่ใช่กฎหมายที่พระเจ้าองค์ใดบัญญัติขึ้น เพื่อลงโทษผู้ที่ไม่ศรัทธา แต่คือกฎธรรมชาติที่ยุติธรรมที่สุด เที่ยงตรงที่สุด และทำงานตลอดเวลา 24 ชั่วโมง โดยไม่มีวันหยุดพัก ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม เปรียบเสมือนคุณเอามือไปจับถ่านไฟร้อนๆ ไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าถ่านนั้นร้อนหรือไม่ มือของคุณก็จะพองปวดแสบปวดร้อนอยู่ดี ความเชื่อไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงของธรรมชาติได้ ดังนั้นสำหรับคำถามที่ว่า คนไม่เชื่อเรื่องบุญบาปจะได้รับผลของกรรมหรือไม่คำตอบคือ ได้รับอย่างแน่นอนครับ เพราะกรรมไม่ใช่เรื่องของความเชื่อ แต่เป็นเรื่องของกระบวนการทางจิต และผลสะท้อนกลับของการกระทำเพียงแต่ว่ากลไกการทำงานของมันอาจจะซับซ้อนและแยบยลกว่าที่เราคิด มันไม่ได้ทำงานแบบตรงไปตรงมาเหมือนยื่นหมูยื่นแมวเสมอไป บางครั้งทำดีวันนี้ ผลอาจจะยังไม่ส่งผลทันที เหมือนปลูกมะม่วง ก็ต้องรอเวลาหลายปีก่อนจะได้กินผล หรือบางครั้งทำชั่ววันนี้ แต่ชีวิตยังดูสุขสบาย เพราะผลแห่งความดียังเก่าอาจจะยังส่งผลอยู่ ความซับซ้อนของเวลานี้เองที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิด และด่วนสรุปว่าทำดีไม่ได้ดีทำชั่วได้ดีมีถมไป จนผ่านเลิกเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมไปเลย แต่คุณผู้ฟังครับ ธรรมชาติไม่เคยรีบร้อน แต่ธรรมชาติไม่เคยลืม ทุกเม็ดดินที่คุณหว่านลงไป ย่อมงอกเงยขึ้นมาในวันหนึ่ง ไม่ช้าก็เร็ว ในท่ามกลางสังคมปัจจุบันที่เราเห็นข่าวสารการโกงกิน การเอาเปรียบ หรือความรุนแรงเกิดขึ้นทุกวัน จนเราอาจสงสัยในความยุติธรรมของโลกใบนี้ ผมอยากให้คุณลองวางใจให้เป็นกลาง แล้วมองให้ลึกลงไปถึงรายละเอียดของชีวิต เราไม่สามารถตัดสินหนังสือทั้งเล่มจากการอ่านเพียงหน้าเดียวฉันใด เราก็ไม่สามารถตัดสินชีวิตคนทั้งชีวิตจากเหตุการณ์เพียงช่วงสั้นๆ ฉันนั้น การเดินทางทำความเข้าใจเรื่องนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เราจะค่อยๆ แกะรอยกลไกการทำงานของกรรม ที่บันทึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา ราวกับกล่องดำของเครื่องบิน ที่ไม่ว่าจะบินหนีไปไกลแค่ไหน ข้อมูลทุกอย่างก็ถูกบันทึกไว้อย่างครบถ้วน เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ที่จะเปิดประตูเข้าไปสำรวจความลับของจักรวาลที่ซ่อนอยู่ในใจคุณเอง
คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าเราทำความผิดในที่ลับตาคน ไม่มีกล้องวงจรปิด ไม่มีพยานรู้เห็น แม้แต่ AI หรือระบบตรวจสอบที่ทันสมัยที่สุดในโลกก็จับไม่ได้ แล้วสิ่งนั้นจะยังถือว่าเป็นบาปหรือเป็นกรรมชั่วอยู่หรือไม่ หลายคนอาจจะคิดเข้าข้างตัวเองว่า ไม่เห็นเป็นไรเลย ในเมื่อไม่มีใครรู้ ก็เท่ากับว่าเราไม่ได้ทำผิด สังคมก็ยังยกย่องเราเหมือนเดิม กฎหมายก็เอาผิดเราไม่ได้ แล้วผลกรรมจะมาจากทางไหนกัน นี่คือจุดที่น่ากลัวที่สุดของความไม่รู้ครับ เพราะความจริงแล้ว มีพยานปากเอกคนหนึ่ง ที่รู้เห็นทุกการกระทำของคุณตลอดทุกวินาที ไม่ว่าคุณจะอยู่ในที่แจ้งหรือในที่มืดมิดที่สุด พยานคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือใจของคุณเอง ในทางจิตวิทยาและทางพุทธศาสตร์ มีความเห็นตรงกันในเรื่องหนึ่ง นั่นคือเรื่องของจิตใต้สำนึก หรือภวังคจิต ซึ่งทำหน้าที่เสมือนฮาร์ดดิสก์หรือระบบคลาวด์เซิร์ฟเวอร์ขนาดมหึมาที่มีความจุไม่จำกัด และไม่มีวันเต็ม ทุกครั้งที่เราคิด พูด หรือทำอะไรลงไป มันเหมือนเรากำลังป้อนข้อมูลหรือ Data เข้าไปในระบบปฏิบัติการของชีวิต ทันทีที่คุณคิดจะโกง เจตนาแห่งการโกงนั้นได้ถูกประทับลงไปในจิตใต้สำนึกเรียบร้อยแล้ว เหมือนการสลักลวดลายลงบนแผ่นหิน คุณอาจจะหลอกคนทั้งโลกได้ คุณอาจจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดูดีสวยหรูบนโซเชียลมีเดียได้ แต่คุณไม่สามารถหลอกตัวเอง และไม่สามารถลบข้อมูลที่ถูกบันทึกไปแล้วในจิตใจได้ ลองสังเกตดูสิครับ เวลาที่คนเราทำความผิด แม้จะไม่มีใครรู้ แต่ทำไมบางคนถึงนอนไม่หลับ ทำไมถึงมีอาการหวาดระแวง สะดุ้งตื่นกลางดึก หรือลึกๆแล้วรู้สึกไม่เคารพตัวเอง ความรู้สึกเหล่านี้ล่ะครับ คือสัญญาณเตือนภัยจากจิตใต้สำนึก ที่กำลังส่งผลลัพธ์ออกมาเป็นความทุกข์ทางใจ เปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์ครับ ถ้าคุณเขียนโปรแกรมที่มีไวรัส หรือมัลแวร์ใส่เข้าไปในเครื่อง ถึงแม้ภายนอกตัวเครื่องจะดูใหม่เอี่ยม หน้าจอก็ดูสวยงาม แต่ระบบภายในมันจะเริ่มรวน เครื่องจะเริ่มช้า ค้าง หรือสุดท้ายก็พังลงมาดื้อๆ ชีวิตคนเราก็เช่นกันครับ คนที่ไม่เชื่อเรื่องบุญบาป อาจจะคิดว่าเขาเป็นอิสระ จะทำอะไรก็ได้ แต่เขาลืมไปว่าซอฟต์แวร์ หรือชุดคำสั่ง ที่เขากำลังเขียนใส่สมองตัวเองทุกวัน คือชุดคำสั่งแห่งความโลภ ความโกรธ หรือความเห็นแก่ตัว และเมื่อชุดคำสั่งเหล่านี้สะสมมากเข้า มันจะกลายเป็นนิสัย กลายเป็นสันดาน และสุดท้ายมันจะกำหนดชะตากรรมของเขา
คนขี้โมโหไม่ได้ตื่นมาแล้วโกรธเลย แต่เขาฝึกบันทึกความหงุดหงิดใส่จิตใต้สำนึกวันละนิด จนกลายเป็นคนที่มีบุคลิกภาพก้าวร้าว ซึ่งส่งผลให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างพังทลาย หน้าที่การงานมีปัญหา หรือสุขภาพย่ำแย่จากความเครียด นี่คือผลของกรรมที่เห็นได้ชัดเจนในชาตินี้ โดยไม่ต้องรอชาติหน้า ในยุคปัจจุบันเรามักได้ยินคำว่าอัลกอริทึมของโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับ เวลาเรากดไลค์สิ่งไหน ดูคลิปอะไรบ่อยๆ ระบบมันก็จะส่งสิ่งนั้นมาให้เราดูอีกเรื่อยๆ ชีวิตจริงก็ทำงานด้วยระบบอัลกอริทึมของกรรมเช่นเดียวกันครับ ถ้าคุณมัวแต่คิดร้าย จ้องจับผิด หรืออิจฉาริษยา จิตของคุณก็จะดึงดูดเรื่องราวลบๆ ผู้คนแย่ๆ หรือสถานการณ์ที่ชวนหงุดหงิดเข้ามาในชีวิตคุณอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะคลื่นความถี่ในใจคุณมันไปตรงกับเรื่องพวกนั้น ในทางกลับกัน คนที่ฝึกคิดดี พูดดี ทำดี แม้เขาจะไม่เชื่อเรื่องสวรรค์วิมาน แต่จิตใจของเขาที่เต็มไปด้วยความเมตตา และทัศนคติที่เป็นบวก ย่อมดึงดูดกัลยาณมิตร ดึงดูดโอกาสดีๆ และความสุขเข้ามาในชีวิต นี้ก็คือกฎแรงดึงดูด ซึ่งเป็นอีกชื่อหนึ่งของกฎแห่งกรรมนั่นเอง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะนิยามตัวเองเป็นคนศาสนาไหน หรือไม่มีศาสนา เครื่องบันทึกในใจคุณก็ยังคงทำงานอย่างซื่อสัตย์เที่ยงตรง บันทึกทุกร่องรอยแห่งเจตนา และพร้อมที่จะฉายภาพผลลัพธ์ออกมาในเวลาที่เหมาะสม ความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่บทลงโทษจากพระเจ้า แต่อยู่ที่การที่เรากำลังสะสมยาพิษไว้ในใจตัวเองทุกวัน โดยเข้าใจผิดคิดเป็นน้ำหวาน และเมื่อถึงวันที่พิษกำเริบ เราก็มักจะโทษฟ้า โทษดิน โทษโชคชะตา โดยลืมย้อนกลับมาดูว่า เรานั่นแหละเป็นคนป้อนยาพิษนั้นเข้าปากตัวเอง การเข้าใจกลไกของจิตใต้สำนึก จะทำให้เราตระหนักได้ว่า ทุกวินาทีคือการสร้างกรรม และเราคือโปรแกรมเมอร์ ผู้เขียนโค้ดชีวิตของตัวเอง ถ้าอยากได้ผลลัพธ์ที่สวยงาม เราต้องเริ่มแก้บั๊กหรือจุดบกพร่องในใจตั้งแต่วันนี้ แต่เดี๋ยวก่อนครับ หลายคนอาจจะยังแย้งในใจว่า ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง ทำไมฉันเห็นคนชั่วบางคน ยังรวยเอาๆ ยังมีอำนาจวาสนา นั่งชูคออยู่ในสังคมได้ล่ะ ระบบมันรวนหรือเปล่า หรือกฎแห่งกรรมมันล่าช้าเกินไป เรื่องนี้มีคำตอบครับ และเป็นคำตอบที่จะไขข้อข้องใจว่าทำไมผลกรรมถึงดูเหมือนเล่นตลกกับเวลา เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน เพื่อให้คุณเห็นภาพกลไกของเวลาที่ซับซ้อนยิ่งกว่านาฬิกาเรือนใดในโลก
ประเด็นที่เราจะคุยกันในตอนนี้ เป็นประเด็นสุดคลาสสิกที่ทำให้คนจำนวนมากหมดศรัทธาในการทำความดี และหันหลังให้กับเรื่องกฎแห่งกรรม นั่นคือคำถามที่ว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป เราเห็นข่าวเศรษฐีขี้โกงที่เสวยสุขบนกองเงินกองทอง เราเห็นคนทุจริตที่มีหน้ามีตาในสังคม ในขณะที่คนซื่อสัตย์สุจริตกลับถูกเอารัดเอาเปรียบ ยากจนข้นแค้น ภาพเหล่านี้มันขัดแย้งกับความรู้สึกยุติธรรมในใจเราเหลือเกินใช่ไหมครับ แต่ช้าก่อนครับ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินภาพยนตร์ทั้งเรื่อง เพียงเพราะเห็นแค่ฉากเดียว กฎแห่งกรรมมีตัวแปรสำคัญตัวหนึ่งที่ทำให้ผลลัพธ์ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใด นั่นคือ เวลาและปัจจัยแวดล้อม
อยากให้คุณลองเปรียบเทียบชีวิตกับการทำเกษตรกรรมดูนะครับ ถ้าคุณปลูกถั่วงอก เพียงแค่ข้ามคืน คุณก็ได้เห็นผล ได้กินถั่วงอกแล้ว แต่ถ้าคุณปลูกต้นสักทองหรือต้นทุเรียน คุณอาจต้องใช้เวลา 5 ปี 10 ปี หรือ 20 ปี กว่าต้นไม้จะโตและให้ดอกออกผล การกระทำบางอย่างให้ผลเร็วเหมือนถั่วงอก เช่น เอามือไปตบหน้าคนอื่น คุณอาจจะโดนสวนกลับทันที หรือโดนจับทันที แต่การกระทำบางอย่าง โดยเฉพาะเรื่องที่ซับซ้อน มีผลกระทบวงกว้าง ผลของมันอาจจะเปรียบเหมือนต้นสักทอง ที่ต้องรอเวลาบ่มเพาะ คนที่คุณเห็นว่าเขาทำชั่ว แต่ยังได้ดี ร่ำรวย มีความสุข เปรียบเสมือนเขากำลังรูดบัตรเครดิตแห่งบุญเก่ามาใช้อยู่ครับ ในอดีตหรือช่วงเวลาก่อนหน้านี้ เขาอาจจะเคยทำความดี เคยสร้างเหตุแห่งความมั่งคั่ง หรือมีความขยันหมั่นเพียรมาก่อน ผลแห่งความดีนั้นเปรียบเหมือนวงเงินในบัตรเครดิต ที่เขายังรูดใช้ได้อยู่ แม้ปัจจุบันเขาจะทำตัวเหลวแหลก สร้างกรรมชั่วใหม่ แต่ผลของกรรมชั่วนั้นยังไม่ส่งผลทันที เพราะบุญเก่ายังค้ำจุนอยู่ แต่บัตรเครดิตมีวงเงินจำกัดครับ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มันมีกำหนดชำระหนี้ เมื่อไหร่ที่บุญเก่าหมด และผลแห่งกรรมชั่วสุกงอมพร้อมกัน ชีวิตของเขาจะพลิกผันชนิดหน้ามือเป็นหลังมือ เหมือนกราฟที่พุ่งขึ้นสูงสุดแล้วดิ่งลงเหว เรามักจะได้เห็นข่าวแบบนี้บ่อยๆ ในปัจจุบัน เศรษฐีล้มละลาย ดาราตกอับ หรือผู้มีอิทธิพลถูกจับกุมในตอนแก่ สิ่งเหล่านี้คือหลักฐานว่า กรรมไม่ได้หายไปไหน แค่รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น อีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจคือ การให้ผลของกรรมไม่ได้มีแค่รูปแบบของทรัพย์สินเงินทอง หรือลาภยศเท่านั้น เรามักตัดสินว่าคนนั้นได้ดี เพราะเห็นเขามีรถหรู มีบ้านใหญ่ แต่เราไม่เคยเห็นสภาพจิตใจภายในของเขา คุณรู้ไหมว่า ภายใต้รอยยิ้มหน้ากล้อง เขาอาจจะกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะหวาดระแวงภัยรอบด้าน เขาอาจจะมีความทุกข์ร้อนรุ่มใจ เหมือนไฟเผา จากความขัดแย้งในครอบครัว เขาอาจจะไม่มีความสุขที่แท้จริงเลย แม้แต่วินาทีเดียว แบบนี้จะเรียกว่าได้ดีจริงหรือครับ ในขณะที่คนทำดี แม้จะยังไม่รวยล้นฟ้า แต่เขามีความสุข สงบเย็น นอนหลับสนิท มีความภูมิใจในตัวเอง และเป็นที่รักของผู้คน นี่ต่างหากคือผลแห่งกรรมดีที่ส่งผลทันทีที่ใจ โดยไม่ต้องรอเวลา ดังนั้น การที่คนไม่เชื่อเรื่องบุญบาป แล้วทำชั่ว เพราะคิดว่าจะรอดตัว จึงเป็นการคิดที่ผิดพลาดอย่างมหันต์เปรียบเหมือนคนที่กินยาพิษเคลือบน้ำตาล รสหวานที่ปลายลิ้นอาจจะทำให้เขามีความสุขชั่วครู่ยาม แต่พิษร้ายกำลังแล่นเข้าสู่กระแสเลือด และทำลายอวัยวะภายในอย่างช้าๆ วิทยาศาสตร์ปัจจุบันอธิบายเรื่องนี้ได้ในมุมของคลื่นพลังงาน ทุกการกระทำปล่อยคลื่นพลังงานออกไป และจักรวาลนี้ก็สะท้อนคลื่นนั้นกลับมา ถ้าคุณปล่อยคลื่นแห่งความเอาเปรียบ คุณก็จะดึงดูดคนที่จ้องจะเอาเปรียบเข้ามาในวงจรชีวิต ถ้าคุณปล่อยคลื่นแห่งความซื่อสัตย์ คุณก็จะดึงดูดความไว้วางใจและโอกาสที่ยั่งยืน อย่าให้ภาพลวงตาทางสังคม มาบั่นทอนกำลังใจในการทำความดีของคุณเลยครับ มั่นใจเถอะครับว่ากฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ เพียงแต่สายตาของมนุษย์เราสั้นเกินกว่าจะมองเห็นสายธารแห่งเหตุและผลที่ยาวไกลตลอดทั้งสาย เราเห็นแค่ปัจจุบัน แต่เราไม่เห็นอดีต และเราคาดเดาอนาคตไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้และควรทำที่สุด คือการโฟกัสที่ปัจจุบันขณะ เพราะปัจจุบันคือเวลาเดียวที่เราจะสร้างเหตุใหม่ที่ดีได้ เมื่อเราเข้าใจกลไกของเวลาแล้ว เราจะเลิกน้อยเนื้อต่ำใจ และเลิกอิจฉาคนชั่วที่ได้ดี แต่เราจะหันกลับมาถามตัวเองว่า วันนี้ฉันได้ปลูกต้นไม้แห่งความดี ลงในแปลงชีวิตของฉันแล้วหรือยัง เพราะเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว คนที่ยืนยิ้มอย่างภาคภูมิใจที่สุด ก็คือคนที่ลงมือปลูกเองกับมือ แล้วเราจะมีวิธีรับมือ หรือจัดการกับผลกรรมเก่าๆ หรือเตรียมตัวสำหรับอนาคตได้อย่างไร ไม่ว่าเราจะเป็นคนเชื่อหรือไม่เชื่อศาสนาก็ตาม มีทางใดไหม ที่จะทำให้เราอยู่เหนือวงจรแห่งความทุกข์นี้
คุณผู้ฟังคงเห็นภาพแล้วว่า กฎแห่งกรรมไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นกฎฟิสิกส์ของชีวิต เป็นวิทยาศาสตร์ทางจิต ที่ทำงานอย่างเป็นระบบ มีเหตุ มีผล มีตัวบันทึกข้อมูล และมีเงื่อนไขของเวลาคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ แล้วเราควรใช้ชีวิตอย่างไร ถ้าเราเคยทำผิดพลาดมาแล้วในอดีต เราจะแก้ไขได้ไหม หรือเราต้องก้มหน้ารับกรรมไปตลอดกาล และสำหรับคนที่ไม่เชื่อในศาสนา จะมีวิธีปฏิบัติใจอย่างไร ให้พ้นจากความทุกข์คำตอบคือ เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้ครับ แก้วที่แตกไปแล้วไม่สามารถประสานให้กลับมาเหมือนเดิมได้100%กรรมที่ทำไปแล้วก็ย่อมต้องส่งผลไม่ทางใดก็หนึ่ง แต่เราสามารถบริหารจัดการผลกระทบของมันได้ครับ เปรียบเสมือนเกลือหนึ่งช้อน ถ้าเราเอาเกลือหนึ่งช้อน ใส่ลงในแก้วน้ำใบเล็กๆ น้ำในแก้วนั้นย่อมเค็มจัดจนดื่มไม่ได้ นี่คือภาพของคนที่ทำบาป แล้วจิตใจคับแคบ ไม่เคยทำความดีมาเจือจาง แต่ถ้าเราเอาเกลือช้อนเดิม ใส่ลงในแม่น้ำสายใหญ่ ความเค็มของเกลือยังมีอยู่เท่าเดิมครับ มันไม่ได้หายไปไหน แต่น้ำในแม่น้ำนั้นจะไม่รู้สึกเค็มเลย เพราะปริมาณน้ำจืดมีมากกว่ามหาศาล น้ำจืดเปรียบเสมือนบุญกุศล หรือความดีที่เราทำเพิ่มในปัจจุบัน แม้เราจะเป็นคนไม่เชื่อเรื่องชาติภพ แต่ถ้าเราหมั่นทำความดี มีน้ำใจ ให้อภัย และฝึกจิตใจให้กว้างขวาง ความดีใหม่ๆ เหล่านี้จะช่วยเจือจางผลของกรรมเก่า หรือความผิดพลาดในอดีตให้เบาบางลง จนแทบไม่มีผลกระทบต่อชีวิต ทางออกที่เป็นสากลและดีที่สุดสำหรับมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าจะมีศาสนาหรือไม่ คือการฝึกสติหรือ Mindfulness ครับ สติคือการตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน เมื่อมีสติเราจะรู้ทันความคิด ก่อนที่มันจะปรุงแต่งไปเป็นความโกรธ ความโลภ หรือความหลง เมื่อรู้ทัน เราก็สามารถเบรกการกระทำชั่วได้ทันท่วงที เท่ากับเป็นการตัดวงจรแห่งกรรมไม่ให้เกิดขึ้นใหม่
การมีสติยังช่วยให้เรายอมรับผลของกรรมที่เกิดขึ้นตรงหน้าด้วยใจที่เป็นกลาง เมื่อเจอเรื่องร้ายๆ แทนที่จะตีโพยตีพาย โทษฟ้าดิน ซึ่งเป็นการสร้างกรรมลบเพิ่ม ผู้มีสติจะมองว่า นี่คือบทเรียน นี่คือโจทย์ที่ต้องแก้ และใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ที่สุดแล้ว เป้าหมายสูงสุดของชีวิตอาจไม่ใช่การขึ้นสวรรค์ หรือการมีโชคลาภ แต่คือการมีอิสรภาพทางจิตวิญญาณ อิสระจากความอยาก อิสระจากความยึดติด และอิสระจากความทุกข์ ไม่ว่าคุณจะนิยามสิ่งนี้ว่า นิพพาน หรือความหลุดพ้น หรือความสุขที่แท้จริง มันคือเป้าหมายเดียวกันที่มนุษยชาติแสวงหา และมันเริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ ด้วยการทำปัจจุบันให้ดีที่สุด จงอย่ากลัวกรรม แต่จงเกรงใจตัวเองที่จะทำสิ่งไม่ดี จงอย่าทำดีเพราะหวังผลตอบแทน แต่จงทำดีเพราะมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ที่เจริญแล้วพึงกระทำ และจงเชื่อมั่นในกฎแห่งการกระทำว่ามันยุติธรรมเสมอ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องบุญบาป จงเป็นผู้มีสติ เป็นผู้ตื่น และเป็นผู้เบิกบาน ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท สร้างสรรค์สิ่งดีงามให้กับโลก และให้กับใจของตัวคุณเอง เพราะท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตของเราคือผลลัพธ์ของสิ่งที่เราเลือกทำในทุกๆวัน